มาถึงบูธของรถมอเตอร์ไซค์ในตำนานนะครับ นี่คือ Harley Davidson ครับ จะมีหลากหลายรุ่นให้เรามาชมกันครับ มีรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นคลาสสิกรวมไปถึงรุ่น Limited Edition บ้างนะครับ เรามาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยดีกว่า และนี่ก็คือคุณนิพนธ์อิทธิพลนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายประจำประเทศไทย Harley Davidson ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณแมทธิว
โอ้โหเปิดมาก็อยู่กับคันนี้เลยสวยสุดๆเลยครับ
ครับผมเนื่องจากว่า Harley-Davidson นะครับเราเดินทางมาครบ 120 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็มี Product ที่จะต้อง remind เราว่าถึง 120 ปีนะครับ เราก็มาคุยกับตัวแรกเลยดีกว่า ซึ่งเป็นตัวที่demand ค่อนข้างสูงมาก มีความต้องการเยอะ เป็นตัว 120 นะครับ 120 ปีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าสีเป็นสีพิเศษ
ครับ
เป็นสีแดงพิเศษสำหรับปีนี้
ครับ
นอกเหนือจากนั้นจะเห็นว่าโลโก้ครับไม่เหมือนกับทุกปี โลโก้เป็นโลโก้ที่บอกด้วยว่าเป็น 120 ปีนะครับผม
อ๋อคือพิเศษสำหรับปีนี้เลย
พิเศษสำหรับปีนี้เลย
โอ้โห
แล้วก็มีproduction แค่ปีนี้เท่านั้น
ครับ
นะครับ พอปีหน้ามันเป็น121แล้วไม่มีแล้ว <laughs> ถูกไหม
อ๋อเราจะไม่ขายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคันนี้มีตามนี้เหรอฮะ
จ้าครับผม
1,600 คัน
ใช่ครับจะเห็นว่ามีserial ด้วย
ทั่วโลกเลย
ใช่ครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ยผลิตแค่1,500 คันทั่วโลกครับ
ไอ้ยา
ประเทศไทยได้มาก็จำนวนจำกัดมากครับผมครับผม
เหรอครับ น่าจะขายไปบ้างแล้วนะฮะมี
ผมเห็นว่ายอดจองเชื่อว่าสูงกว่าตัวที่เราจะได้ครับ โควต้าที่เราจะได้นะครับสำหรับตัวนี้ครับผม
<laughs> แย่งกันซื้อจริงๆฮะคันนี้กี่ซีซีนะฮะ
ครับผม คันนี้เนี่ย11เครื่องยนต์114นะครับ อยู่ที่พันประมาณ1,800ซีซี
1,810
1,700กว่าครับ ก็ตีซะว่า1,800ซีซีครับผม
จะเน้นในเรื่องของ Luxury เรื่องของการขับขี่สบาย
ครับผมเดินทางไกลนะครับ
โอ้โห
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเครื่องเสียงมาครบหมดเลยครับ
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้บอกได้ไหม
คันนี้1,880,000ครับ
เฮ้ยโอเคเหมาะสมนะครับเหมาะสมมากครับต่อไปครับคันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลย
ครับผม ได้ โอ้โห
อุ้ย
คันนี้นี่
ผมว่าอันเนี้ยเด็ดสุดๆนะฮะทั้งลายทั้งสี
อันนี้ก็คือ ต้องบอกว่าเป็นสูงเรียกว่าตัวท็อปสุดแล้วของปีนี้ 120 ปีนะครับ
เหรอฮะ
คันนี้เป็น CVO ซึ่งคนที่เล่นฮาร์เลย์จะรู้แล้ว CVO เนี่ยเป็นรถที่ production น้อยเพราะเป็น handmade นะดูจากสีนะครับ
ครับ
สีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือใช้งาน handmade แล้วก็ import จาก US ทั้งคัน
โอ้
ฉะนั้นเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างที่ปราณีตนะครับ และอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปเนี่ยเลือกสรรที่ดีที่สุดของฮาร์เลย์ครับผม
ครับผม
คันนี้ก็เหมือนกัน run เลข badge เหมือนกันนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็ผลิต
แบบ
1,500 คันทั่วโลกเหมือนกัน
1,500 เหมือนกันเมืองไทยได้กี่คันครับ
เมืองทัน โอ้โห ตอนนี้ได้ พูดยากมากน้อยกว่า 10 คันแน่นอนครับผม
แล้วฮะ
ครับผม
แย่งกันจองนะฮะ
แย่งกันจองครับรุ่นนี้ก็
สุดจริงๆครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คันนี้อยู่ที่ 4,110,000 บาทครับผม
ว้าวโอเคเลยนะฮะโอ้แต่ได้ไปก็เป็น collector's item เลยจริงๆ
ครับผม ผมว่าเป็น ใช่ แต่คันนี้เครื่องยนต์จะใหญ่กว่าคือคันนี้ตีซะว่า 2,000 ซีซีจริงๆ 1,980 กว่า ก็ตีซะว่า 2,000 ซีซีครับผม
เป็นสุดยอดมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับผม
ครับสำหรับการเดินทางไกลสบายนะครับ
นี่เลย
มีเบาะนั่งคนซ้อนสบายเหมาะมากครับสำหรับการเดินทางไกลนะครับ
เยี่ยมมากๆเลยฮะรุ่นอื่นของ
ครับผม
Harley ก็ยังขายดีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
รุ่นไหนที่น่าจะ เป็นที่จองมากที่สุดในช่วงนี้ครับ
ได้ ก็ต้องเป็นเราเดี๋ยวเราไปที่ Nightster ดีกว่าน้องใหม่
ได้ครับผม
ครับผม โอเค
คันนี้คือรุ่นอะไรนะครับ
อันนี้คือ Nightster นะครับ
Nightster
เป็นน้องใหม่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนน่าจะพูดกันถึง 48 นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือน้องใหม่ที่มาแทน 48 นะครับ
I see
ปีที่แล้วเราเปิดตัวครั้งแรกนะครับสำหรับน้องเล็กใช้คำนี้ดีกว่าน้องเล็กของ
อือฮึ
Harley นะครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าปีที่แล้วเราเปิดตัว Nightster แล้วปีนี้เราเพิ่มออปชันเข้าไป
อือฮึ
นะครับเลยกลายเป็น Nightster Special ซึ่งปีที่แล้วไม่มีเบาะซ้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีพวกอุปกรณ์heat grip หรืออะไรต่างๆ พวกนี้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกยังไม่เยอะปีนี้เราใส่เพิ่มเติมในตัวนี้
อือฮึ โอ้โห
นะครับ
ถือว่าเป็นคันเล็กที่ดูเท่มากๆเลยนะฮะ
ก็ ใช่ครับผมเหมาะ
น่าจะเหมาะกับการขับในชีวิตประจำวันในเมืองไทยใช่ไหม
ถูกต้องในเมืองอันนี้สะดวกสบายเลยครับผม
โอ้โห
เหมาะสมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์ Rev Max นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำละ
อือหือ
ครับผมเป็น Liquid Cool แล้วก็ใส่เทคโนโลยีหลาย
โอ้โห
ๆ อย่างนะครับ สามารถ Connect Mobile Phone ได้เป็นจอสี TFT
นะครับโอ้โห
นะครับ Harley ก็หนีออกมาจากความเป็น traditional
ครับผม
ออกมาสู่จอ TFT จอสีกันละ
ก็ตามยุค
ครับผม
สมัยนี่แหละฮะ
เริ่มตามยุคสมัยเข้าไปนะครับ
สุดยอดครับมีบอลกี่สีครับสำหรับตัวนี้ Nightster
ตัวนี้เนี่ยประมาณ 4 สีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม
สี่สีนะครับราคาอยู่ที่
710,000 บาทครับ
โอ้โหดีสบายสบาย
ใช่ครับครับผม
นะ เหมาะสมมากครับนอกจากนี้ฮะยังมีไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่นใช่ไหมครับเป็นรุ่นอะไรดีฮะ
ใช่แล้วเรานอกจากตัวนี้ที่เราเปิดปีนี้เรายังมี Breakout เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านนู้นกันครับผม
ดีครับผม โอ้โหคันนี้นี่คือมาแบบนี้เลยไหมฮะเป็นโครมทั้งคันแล้วแบบ
ใช่ครับ ทุกอย่างเป็นอย่างนี้เลยครับผม
สุดยอดนะครับ Breakout นี่เหรอครับ
ครับ ครับผม Breakout นี่ก็เป็นตำนานอีกอันหนึ่งนะครับนี้ของ
Breakout ฮะ
Harley จะเห็นว่ารูปทรงพอคนเห็นแล้วก็คือ Harley Davidson แน่นอนถูกไหมครับ
ครับผมฮะ
Breakout ก็เราก็มีกันมาเป็นตำนานมากมายทำไมถึงใหม่ปีนี้ดีกว่า
อือฮึ
เพราะเราขยับเครื่องยนต์นะครับ จากเครื่องที่เคยบอกว่าอยู่ประมาณ1,700ซีซีเนี่ยตอนนี้ขยับเครื่องยนต์เป็นเกือบเกือบ2,000ซีซี
อืม
นะครับ นั่นก็คือทำให้ขับขี่สนุกขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็
อือ
มีเรื่องของเบรกที่มาเพิ่มประสิทธิภาพนะ จะเห็นว่ามี intake ใช่ไหมครับ
ฮะ
ที่เมื่อก่อนเป็น intake ที่ติดกับตัวรถ ตอนนี้เป็น intake แบบ forward
forward ออกมาโหเท่
นะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนชอบต้องใช้คำนี้
ใช่ใช่ดีไซน์สวยมาก
นะครับแล้วก็ยังมากับโครมมากับการขี่
ฮะ
ที่เป็น forward ของ Harley Traditional
ครับ อ่าฮะ
นะครับ คนเห็นก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้ Harley Davidson แน่นอน
มันเป็นฮาร์เลย์ชัดๆโอ้โห
แล้วก็มา
มาแบบมาไม่ต้องแต่งอะไรเลยครับมา
ถูกต้องครับ แล้วก็มาที่ล้อหลังที่ใหญ่ Breakout นี่คนจะรู้เลยล้อหลังใหญ่มากนะครับ
อือหือ
คือนอกจาก Fat Boy แล้วเนี่ยก็มี Breakout เนี่ยที่ล้อหลังใหญ่ทำให้การขับขี่ในทางตรงหรือไฮเวย์เนี่ยดีมาก
อ่าโอเคก็ล้อหลังจะหนากว้างกว่าใช่ไหมครับอืม
ครับผม ใช่ใช่ทำให้ขับขี่สนุกนะครับในทางตรงแล้วก็สบายใช้คำนี้ stable แน่นอนครับผม
สบายแน่นอนครับ โอ้โหคันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
1,200,000กับ5,000 บาทครับผม
โอเคแล้วฮะเหมาะสมกับรถที่ดูดีแล้วก็ขับมันขนาดนี้แน่นอนนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
สุดยอดฮะ
ครับผม
นอกจากรุ่นที่เราได้ดูไปแล้วฮะมีรุ่นอื่นที่น่าสนใจไหมครับสำหรับฮาร์เลย์
โอ้โห ต้องบอกว่ามีเยอะแยะมากนะครับ
เยอะนะฮะ
งั้น เราไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราฝากกันเป็นรุ่น ๆ ไปเลยนะฮะเราก็ยังมี
ได้เลยครับ
Legendary อย่าง Fat Boy อย่างนี้นะครับ
ฮะ
เราก็ยังมี Heritage Classic นะครับในตระกูล
ครับ
Softail แล้วนอกนั้นเราก็ยังไม่พอเราก็ยังมี Adventure อย่าง Pan America นะครับ Nightster เหมือนเดิม Sportster S ที่ได้รับความนิยมมากมายนะครับ
ครับ
โหยังมีรุ่นอีกเยอะแยะมี Softail Standard นะครับ ถ้ายังไงผมว่าเชิญที่โชว์รูมเราดีกว่านะครับ
สามารถไปลองขับขี่ได้ใช่ไหมครับ
ทุกทุกรุ่นครับผม
อย่าลืมแวะไปที่โชว์รูมของ Harley Davidson แล้วกันนะครับผมนอกจากนี้ฮะก็มาที่งานกันได้เลยฮะมีจนถึงวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับผมมาดูรถจักรยานยนต์ที่แบบว่าสวยสุดๆเลยต้องบอกว่า
ถูก
the best เลยนะครับแน่นอนสำหรับ Harley Davidson ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สำหรับใครที่เป็นสาย adventure นะฮะก็ต้องเป็น Pan America คันนี้อย่างแน่นอนครับ ใครที่สนใจมาชมบูธของ Harley Davidson นะฮะก็มาที่ Bangkok International Motor Show 2023 ได้เลยครับ มีตั้งแต่ 22 มีนาถึง 2 เมษายน 2566 ครับ จัดไป